เย็ดแม่ไอ้พวกสูบม้า มึงอย่ามาจ้อแจ๊นะ คุกรอมึงอยู่ เดี๋ยวมึงโดนกระทืบ
เมื่อไหร่มึงจะเป็นคนดีสัตว์เดี๋ยวมึงเจอกู
เฮ้ยพ่อมึงตายพวกสูบม้า
มุมนี้เห็นไหม
เห็นครับ
เดี๋ยวพ่อจะลองเดินมาจากตรงนี้นะจะเห็นชัดหรือเปล่า สมมุติว่าขโมยมันจะมาลักไอ้พวกนี้เดินมาตรงนี้เห็นไหม
เห็นครับ
เห็นครับ
เห็นใช่ไหม
เห็นครับ
ครับ
พวกสูจำไว้ จะบอกให้ เนี่ยผมได้ยินข่าวนะครับจากเพจของผู้นำหมู่บ้าน หมู่ห้า เขาบอกว่ามีพวกโจรพวกขโมย พวกหมาเย็ดแมง นะครับมันลักอันนี้เขาอะ รู้ที่เนี่ย ไอ้เครื่องดูดน้ำ แล้วก็หนักไปกว่านั้นนะครับ มันดูดเอาน้ำมันในรถที่เขาเอาไปปั่นน้ำน่ะ อ่า เห็นแล้วมันโมโห โมโหกันไหม
โอ้โห
ครับ
อืม ฝากเตือนไว้นะ จะบอกให้นะครับฝากชาวบ้านนะครับที่มีเครื่องแบบนี้นะครับ คือ ถ้า ใครนะครับไม่อยากให้มันเกิดเหตุการณ์แบบนั้นนะครับกล้องวงจรปิดที่ ไม่ต้องใช้ไฟฟ้าไปซื้อมานะครับคุณกล้านิดนึงถ้าไม่กล้าเนี่ยถ้ามันมาเอาเนี่ยนะครับ คุณก็สูญเสียคุณไปตามหาไหนก็ไม่เห็นนะครับแล้วก็ฝากด้วยนะครับไอ้ร้านซื้อของเก่าร้านซื้อ ของพวกนี้ นะครับคุณดูคลิปนี้คุณแชร์กันออกไปนะครับไม่ใช่คุณซื้อแล้วนะครับคุณจะได้ของราคาถูกจากไอ้พวกโจรนะครับ การรับซื้อของโจรนะครับเป็นของเล็กๆน้อยๆไม่ว่าจะเป็นพระเครื่องพระ อะไรต่างๆเล็กๆน้อยๆนะครับถ้าเจ้าของเขาไม่ยอมนะครับ คุกห้าปีปรับหนึ่งแสนบาทนะครับกับของมูลค่าของคุณเนี่ยนะครับที่ คุณรับซื้อเข้าไปนะครับอ่าเตือนพวกที่ซื้อของเก่าด้วยนะครับอ่าเวลาเขาไปซื้อของเนี่ยนะครับไม่ใช่เวลาเขาของไปขายนะครับ ให้คุณระมัดระวังป้องกันตัวเองไว้ด้วยการ ใครจะไปขายก็เอาบัตรประจำตัวประชาชนถ่ายเอกสารไปดูหน้าดูตามันด้วยว่าบัตรประจำตัวประชาชนของมันตรงกับหน้าไอ้ส้นตีนที่มันเอาของไปขายให้คุณหรือเปล่านะครับเวลาตำรวจมาเนี่ยคุณจะได้เอาหลักฐานให้ตำรวจเห็นว่าเนี่ยไอ้คนนี้ครับมามาขายให้ผมนะครับเป็นมูลค่าเท่านี้อ่าผมก็ไม่รู้ว่ามันเอามาจากไหนแต่ผมก็ต้องเก็บหลักฐานไว้เพื่ออ่าทางเจ้าหน้าที่ตำรวจหรือว่าเจ้าของเขาเนี่ยนะครับตามมานะครับป้องกันตัวเอง save ตัวเองไว้ไม่งั้นนะครับคุณไม่คุ้มหรอกของราคาไม่กี่บาทที่คุณได้ได้จากมันไปนะครับแล้วคุณจะต้องติดคุกนะครับห้าปีปรับหนึ่งแสนบาทจำไว้นะครับแล้วไอ้คนไหนนะครับที่มันขโมยนะครับผมจะบอกให้นะครับว่านะครับไปคุยกันโรงพักแล้วผมไม่ยอมความผมบอกตรงจะเอาของมาคืนให้ผมก็ไม่เอาเพราะมึงความผิดมึงสำเร็จแล้วจะเอาของมาคืนเราเราก็ไม่เอาผมให้มันติดคุกเลยนะครับอันนี้ผมบอกตรงนะครับถ้าใครดูคลิปนี้นะครับไปซื้อกล้องวงจรปิดมานะครับผมติดไว้หมดนะครับท่านผู้ชมหลายๆมุมนะครับใครเดินเข้ามาในสวนผมเนี่ยผมนั่งดูอยู่บ้านก็เห็นนะครับผมไม่ต้องไปเถียงหรอกมึงมาทำไมนะครับเมื่อมึงมาจุดนี้มึงไม่ได้จับมึงไม่ได้ดึงออกไปนะครับแต่ของกูหายเข้าใจไหมมึงอยู่ในที่เกิดเหตุคนสุดท้ายมึงต้องรับผิดชอบจะมาบอกว่าอุ้ยมาตรงนี้นะแค่มามานั่งพักร่มโอ้ยมันร้อนว่ะเออมันร้อนแค่มานั่งเล่นเฉยๆแต่ของเขาหายอย่าลืมนะครับเขาเอาหลักฐานตัวนี้เลยแหละไปจับนะครับฉะนั้นนะครับถ้าไม่จำเป็นอย่ามานั่งใกล้ของเขาเลยนะครับเออหรือว่าคิดว่าตัวเองนะครับหาแดกไม่ได้แล้วนะครับนู่นไปหาขอถ้วยขอชามนะครับจากชาวบ้านก็ได้นะครับไปขอข้าววัดกินนะครับเออนะครับพระท่านคงไม่ห่วงหรอกข้าวก้นบาทนะครับแล้วผมนึงเตือนเนี่ยวัยรุ่นของผมเนี่ยนะครับไปสักอะไรมาเหมือนร้านเดียวกันหมดเลยเนี่ยโอ้โหแพงไหม
สี่ห้าพันครับ
ฮะสี่ห้าพันอือไอ้นี่มันนักเรียนอะไรมันสักเนี่ยอยู่โรงเรียนไหนเนี่ย
โคกน้อยครับ
คุณครูบ้านโคกลังน้อยลูกศิษย์ลูกหาของคุณเนี่ยมันมันสักเนี่ยคุณรับมันไปเรียนด้วยเหรอเนี่ยครูว่ายังไง
ไม่ว่า
ไม่ว่าเลย
ครับ
อ๋อก็สงสัยน่าจะเป็นนโยบายของคุณครูหรือเปล่าอืมส่วนคนนี้อยู่โรงเรียนไหน
สับน้อยครับ
สับน้อย สักมาแพงไหมเนี่ย
สองสามพันครับ
สองสามพันใครเป็นคุณครูประจำชั้นชื่ออะไร
ครูเดียครับ
ครูเดีย เด็กขนาดนี้คุณครูให้สักแล้วเหรอเนี่ยเจ็บไหมลูก
ไม่ครับ
ไม่เจ็บ มันใส่มันมึนนะเนี่ย มึนไหมเราอ่ะ
มึนครับ
โอ้โหยอมรับนี่เด็กคนนี้สุดยอดมากครับยอมรับสักมาสองสามพัน อืมพ่อแม่ว่ายังไงพ่อแม่ชอบไหม
ชอบครับ
พ่อแม่ชอบอืมลายอะไรเนี่ยเขาเรียกลายอะไร
งูเขียวครับ
งูเขียว อืมลายงูเขียวไอ้ฝั่งนู้นงูอะไรเนี่ย
งูเหลือม
งูเหลือมครับ
ลายงูเหลือม ไม่กลัวพ่อแม่ตกใจเหรอเวลานอนกลางคืนน่ะลูก พ่อแม่พ่อแม่ชอบงูใช่ไหม อ๋อพ่อแม่ชอบงูนะครับ เนี่ยนะครับผมจะให้ นะครับวัยรุ่นไหนนะครับที่นะครับ ไม่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดเนี่ยมาอยู่ในเฟรมอยู่ในกล้องนะครับอยู่ในการนำเสนอข่าวนำเสนอคลิปของผมได้เงิน นะครับอ่าใครสนใจอยากจะมาแบบนี้นะครับเรามี อ่าเงินค่าทำคลิป แจกนะครับอ่าแต่คลิปกิน เราไม่แจกเพราะว่าเราให้กินแต่คลิปไม่ได้กินเนี่ยเราจะจ่ายค่าตัวนะครับ ไม่ว่าจะอะไรก็ตามแต่เป็นละครหรือว่าเป็นเรื่องราวอะไรต่างๆนะครับ เราจะสนับสนุนให้คนไม่ เสพยาไม่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดเพราะว่ายาเสพติดนะครับ มันทำลายอนาคตตัวเองไม่พอนะครับ มันทำลายประเทศชาติเรานะครับต่อไปเนี่ยนะครับถ้าพากันสูบกันเสพกันเนี่ยนะครับของก็เสียหายหมดพ่อแม่ก็กลุ้มใจนะครับบางคนนะครับ เสพแต่พ่อแม่ไม่อยากให้เสพหรอกนะครับแต่ว่ามันติดแล้วก็เข้าใจนะครับติดแล้วนะครับ แต่คุณพ่อคุณแม่เนี่ยนะครับต้องให้ตำรวจจับไปอยู่ในคุกนานๆอย่าไปอย่าไปใจอ่อนนะครับถ้าลูกคุณติดคุกนานๆแล้วเนี่ยนะฮะ โอกาสที่มันจะปรับตัวปรับใจเนี่ย มีนะเพราะว่ามันอยู่ในคุกมันทรมานนะครับถ้าไม่ให้มันไปติดคุกเลยนะครับ คือป้องมันไว้นะครับติดก็ไปเอามันออกมาเนี่ยนะครับไปประกันตรงประกันตัวมันออกมารับรองว่านะครับต่อไปเนี่ยมันจะเอามีดตัดคอ คุณนั่นแหละนะครับตัดคอคนรอบข้างแล้วของอยู่ในบ้านเนี่ยนะครับ จะถูกขโมยนะครับฉะนั้นนะครับ ไม่ว่าจะหมู่ไหนก็ตามแต่นะครับทักมานะครับอยากจะมาร่วมกิจกรรมกับเรานะครับในการ หลีกเลี่ยงห่างไกลยาเสพติดนะครับ มานะครับเรายินดีต้อนรับทุกคนเลยนะครับเนาะแล้ว สุดท้ายนะครับ สำหรับไอ้ตัวนี้ นะครับ ไอ้พวกมึง คนไหนนะครับพากัน สูบม้านะ แล้วก็ลักเล็กขโมยน้อย สมมติอยากได้ เดินไปบ้าน รู้จักบ้านเชฟยันไหม รู้ใช่ไหมอ่านะไปบอกว่าเชฟยันครับ ผม หิวม้าเหลือเกินเออผมอยากสูบม้าเนี่ยเออถ้าไม่ได้สูบแล้วผมต้องตายแน่นอน ผมขอ ตังไปซื้อม้าหน่อยผมจะว่าจะมาลักอันนี้ของเชฟยันแล้วแหละแต่ผมเปลี่ยนใจเห็นเชฟยันออกข่าวเออ ไป มามา มาหาเรามาบอกเราแบบนี้อ่าเดี๋ยวเราจัดให้อยากได้กี่เม็ด อยากได้เป็นมัดไหมเป็นคอกไหม มาหานะครับมาที่บ้านนะ มาที่บ้านเรานะครับเดี๋ยวเราจัดให้นะ จัดให้แบบอิ่มเลยนั่นแหละเออเอาชนิดแบบควันออกตูดอ่ะมึงเข้าใจไหมเออ นะเข้าใจไหมลูก
ครับ
เออ
ครับ
แล้วก็เวลาเห็นคนเอ่อ สูบคนเสพมาเนี่ยอ่า อย่าไปอยู่ใกล้มัน เข้าใจไหม
ใช่ครับ
เออเดี๋ยวกลิ่นมันจะเข้าจมูกเราเลยเราจะดีดเข้าใจไหม
ใช่ครับ
อ่าแล้วก็นะครับ ฝากเตือนวัยรุ่นนะครับ หมู่ห้าหมู่หกหมู่อะไรก็ตามแต่ในหมู่บ้านที่ที่เห็นอยู่นะครับเอ่อถ้าเรารวมตัวกันไม่ว่าจะเล่นกีฬาหรือว่าจะมาแสดงแบบนี้เนี่ยเราจะห่างไกลยาเสพติดเราจะไม่เป็นทาสของมันนะครับ หมู่บ้านของคุณก็จะเป็นหมู่บ้านสีขาวนะครับการลักเล็กขโมยน้อยก็จะไม่เกิดขึ้นในหมู่บ้านของเรามีแต่คนรักนะครับ สังเกตไหมไอ้คนที่สูบยาสูบม้าเนี่ยมีมันมีเพื่อนคบไหมมีแต่กลุ่มของมันใช่ไหมอ่าพวกเราไปเล่นกับมันไหม
ไม่ครับ
อ่าไม่เล่นอ่าเขาเราไปเล่นเตะบอลเราไปเตะบอลใช่ไหม
ใช่ครับ
อ่าอ่า มันไม่มีใครคบนะครับเออมันก็อยู่ในโลกของมันนั่นแหละนะครับเออ ผมไม่ว่านะครับใครจะสูบจะเสพใครจะค้าใครจะขายนะครับผมไม่ว่าแต่อย่าทำให้ของผมเสียหายอย่ามาทำลายทรัพย์สินของผมถ้า ทำปุ๊บผมเอาเรื่องถึงที่สุดจริงๆนะครับ เห็นไหมสังเกตว่าผมนะครับไม่ไปทำข่าวไอ้นี่สูบมาไอ้นี่ขายยาไม่ทำครับมันเป็นสิทธิ์ของมันนะครับมันมีความพยายามในการหาเงินของมันเป็นเรื่องของมันนะครับแต่อย่าทำของผมเสียหายถ้ามาก้าวก่ายล้ำเส้นผมผมไม่ยอมผมเอาหนักแน่นอนนะครับ ผมจะไม่เบลอหน้าเบลอตานะผมไม่ใช่ว่าผมทำข่าวผมจะเบลอหน้าเบลอตาปกปิดเอเขาเรียกว่าผู้ต้องหาไอ้พวกชั่วนะครับผมเปิดหน้าเลยให้สังคมเห็นเลยไอ้นี่แหละมันมาเอาของผมผมเตือนไว้ สำหรับวันนี้ เราสี่คนสี่กุมารต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนพบกันใหม่สวัสดีครับ